ครับ <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พอดีผมมาธุระที่จังหวัดตากนะครับ แล้วก็มาเจอตลาด มันฮ้องว่าตลาดมูเซอร์บ้านน้ำดิบนะครับ ก็มีของขายเพียบเลยนะครับ ส่วนมากจะเป็นผัก มีอันนี้ตัวนะครับ ผมหันมีอ่าหอม ต้นใหญ่นะครับ น่าจะเป็นหอม สายพันธุ์ไม่แน่ใจของญี่ปุ่นของนะครับ เทียบกับมือผมใหญ่นะครับ ก็มีของนักนะครับ มีผลไม้ที่ว่าบนดอยตัวนะครับเพิ่นฮ้องว่า อ่า เค็มกุ๊บเบอร์รี่นะครับ เค็มกุ๊บ เค็มกุ๊บเบอร์รี่ไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกกันนะครับ มีเมลอนด้วยนะครับ อะโวคาโด โอ้โห ผลไม้เพียบ พับ สดๆนะครับ บัวหิมะ มีอันนี้ตัวนะครับ มีไม้จุดไฟนะครับ ไม้เกี้ยนะครับ เสียนท้อ อืม สตรอเบอรี่ก็มีนะครับ
ป่าก็มีนะ
มีจิ้นหมูปลาด้วยนะครับ
สตรอเบอรี่ร้อยยี่สิบบาท 那里家都看叫老个边子，那快嘛家都看叫这去老个边。
โอ้ มีผักเป็นกล่องนะครับ นี่กะหล่ำนะครับ
那年那那差不多，我
อันนี้ข้าว
我我那个别他了。
เหนียวดำนะครับ
我说是的那个。
ข้าวลืมผัว
他这边，他是这边，俺们这边。
โอ้ นี่จิ้นหมูป่านะครับ
切土切土大个呀。
这个哦，土啊不可以去，弄可以去，我土可以去，哪里可以去？
อันนี้เป็นฮ้องว่าบะเขือเครือนะครับ
哎，哦个咯，
อันนี้เป็นฮ้องใหม่ครับบะเขือเครือเนาะ
ลูกฟังแมว
อ๋อ
我个这个你通
ฟักแมว
ลูกมาละหวานจ้ะ
这个谁
อ๋อมะละหวาน
谁，你个那个谁通个了？对，谁通啊个了？
โอเคครับ โอ้หอมเตรียม กระเทียมทนนะครับ อันนี้ร้อยแปดสิบบาท อันนี้มันคล้ายๆกับอะโวคาโดนะครับ แต่เพิ่นเขียนนี่ว่าแฮทนะครับ เนื้อเหนียวมันหนึบอร่อย โลร้อยนะครับ บัวหิมะสามโลร้อย หัวใหญ่นะครับ เทียบกับมือผม โอ้โห มีหมู แดดเดียวเลยนะครับ แคบหมู อันนี้เผือกนะครับ น่าจะเป็นเผือก โอ้ มีแครอท
อะโวคาโดสามโลร้อยหนึ่งนะจ๊ะ
ครับ
สตรอเบอรี่
นี่นะครับ อยู่ติดถนนนะครับ ต้นหอมมาตลาด อันนี้นะครับ ตลาด ตลาดมูเซอร์ บ้านน้ำดิบนะครับ ก็เลยด่านแม่พริกมาก็ไกลพอสมควรนะครับ ครับผม <laughs> โอ้มีพุทรา พุทรานมสดนะครับ อืม โอ้ลูก พับ ขอบคุณครับ <laughs> โอ้ มีแอปเปิลด้วยนะครับ นี่น่าจะเป็น มาแน่ใจว่าในประเทศหรือว่าของนอกนะครับ อืม หอม ใหญ่มากครับ ก็ของมีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครผ่านมา มีธุระมานะครับ ผ่านมาก็สามารถมาแวะได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ
ก็สาวบาท ถุงใหญ่นี่แหละยาย
นี่แปดสิบ นี่ร้อยร้อยร้อยสามสิบ
มันมันเป็นห้องมันเนี่ยมันแก้วมันเฮาเนาะ
ค่ะ
ประเทศมันต่างประเทศเนาะ
มันเทศมันแครอท
ก็มัน นั่นแหละคนที่
อ๋อ
อันนี้เลย
นี่เขาเรียกมันแก้วแต่คนคนไทยเรียกมันเทศ
ก็ ก็
อ๋อ
อันนี้แปดสิบ
นี่นี่
อันนี้ร้อยอันนี้ร้อยสามสิบ
อ๋อมันขึ้นอยู่กับขนาดหัวหัวใหญ่
ใหญ่ รับสาวบาท
นี่หัวจิ๋วนี่หัวเล็กนี่หัวกลางนี่หัวใหญ่
อ่า อ่า เออหัวหัวใหญ่นั้นตัวอะไรครับใหญ่
ใหญ่ร้อยห้าสิบเขาสั่งไว้แล้ว
อ๋อสั่งไว้แล้ว
เดี๋ยวจะมา
อันนี้ถุง
คนอื่นนะ
ถุงกี่บาทใหญ่
เก้าบาท
นั่นถึงละยี่สิบ
ถุงสาบาทสาบาทก็ได้นักหน่อย
อันนี้บอก
เออเอานี่
ร้อยสามสิบนี่บอก
<coughs> ใหญ่กลางนี่ร้อยสามสิบใหญ่
นะ
อ๋อ
โอ้ยายก็ขายราคานี้เนี่ย
ครับ
ขายราคาเดียวกันเลยคน
บ่แพงยายไม่ไม่แพง <laughs> เออ
คน คนซื้อใหญ่คนซื้อรับราคาเดียวกันหมด
ครับ
อยากเอาเอาไป
เอาถุงไหน
เหมือนกันนะลักถุงไหนก็ได้ถุงหลัง
ยายปลูกแถวไหน
หลังเนี่ยหลังบ้านหลังม่วงวัดหลังม่วงเนี่ย
อ๋อ ปลูกกัน
หลังวัดหลังม่วง
ปลูกกันเยอะไหมยาย
ล็อกนี้ก็ไก่จะหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ
พอเดี๋ยวจะไปขายตรงหลังนภาลัยเนี่ยโควิดสักหน่อย
อ๋อ
ว่าจะ
มันยายด้านในมันเป็นมันมีสีนี้สีเดียวเหรอครับ
ยายทำอย่างเดียวอ่ะ
อ๋อแต่ธรรมดามันจะมีหลายสีมันก็
มันจะมีมันไข่มันม่วง
อ๋อ
นี่มันพวกนั้นมันหนักนะกว่าเราจะได้ขุดเนี่ยโอ้โหสี่เดือนห้าเดือนนี่มันแค่สามเดือนเอง
อ๋อ อ๋อสามเดือน
เนี่ยเนี่ย
ครับ โอ้สีมันออกสีนี้นะยายนะ
นี่นี่นี่
มันแครอท
ลองชิมลองชิมก่อนเลย
อ๋อมีให้ชิมตัว
ยายต้องมากินทุกวัน
ครับเอาหัวสักหัวแล้วยาย
เอาเลยเอาเลยเอากี่หัวก็
อ๋อนี่ครับยายขอบคุณครับยาย
ลองชิมได้เลย
อืม <coughs> เขาเรียกมันแครอทเนาะ
อืม
อืม
หมายายนี่ต้มทีหม้อเบอร์สามสิบ
ยายยายใส่เกลือตัวมันก่อน
ฮะ
มันจะออกเค็มๆหน่อย
ก็ใส่เกลือใส่เกลือมันหน่อย
อ๋อ
ไม่ใส่เกลือมันก็ไม่อร่อย
ลำดีครับ เออลำดียาย มันแครอทนะครับ ถ้าไข่ผ่านมาเส้นอันนี้ครับเส้น ตากนะครับอยู่เส้น ลำปางตากนะครับ ครับ ก่อนถึงตลาดมูเซอร์นะครับ อ่าจะมีเปิ้ลจะขายเนี่ยครับ ลำครับลำ
เนี่ยแล้วหัวอย่างเงี้ยเนี่ยไปหมกดินหมกดินหมกดินเข้าไปเนี่ยถ้าเราจะเอายอดนะทำเอาไว้เอายอดอะ
ครับ อ๋อ
หมกหมกไว้เดี๋ยวมันก็แตกขึ้น
ครับ
แตกขึ้นแล้วเราก็ตัดเอายอดนะไปปลูก
อ๋อ ที่ยายพูดยายพูดเมื่อกี้คือถ้าเอาหัว
เนี่ยไปหมกดินไว้เนี่ยเดี๋ยวมันก็แตก
เอาหัวปลูกจะได้ยอด
ใช่
ถ้าเอายอดปลูกจะได้หัว
ใช่ ของพวกนี้มันเป็นแบบนี้
อ๋อแต่ถ้าจะขยายพันธุ์ก็เอาตัวนี้ไปแล้วก็จะได้ยอดมันเยอะๆนะ
เออ
อ๋อแล้วก็จะเอายอดมันปลูกอีกที ได้หัว
จิ้มจิ้มจิ้มเลยเนาะ
อ่า
เอาหัวเราจะนั่นก็เอาจิ้มจิ้มไว้เราจะไว้เอายอดเราพันก็ เรายังตอนนี้เรายังไม่ได้ปลูกก็ปลูกฝนตกลงมาเราก็ปลูก
อ๋อปลูกช่วงฤดูฝน
ปลูกไม่ยากแล้วยกร่องแล้วก็ปลูก
ยายจะปลูกช่วงฤดูฝน อ๋อแล้วสามเดือนได้เก็บผลผลิตตั้งเอายอดปลูกนะตั้งแต่เก็บตั้งแต่เอายอดปลูกนะ
อ่า
นับไปสามเดือนก็ขุดได้ ไวนะ
มันมันเนี้ยมันไวแต่ถ้าปลูกมันไผ่มันม่วงอ่ะมันนานห้าเดือนนู่น เพิ่งเกือบครึ่งปีอ่ะ
อ๋อ
อ๋อมันม่วงมันนานกว่า
หนักกว่าแล้วมันก็แล้วไม่กินไม่อร่อยเหมือนอย่างนี้
อ๋อปลูกมันแครอทดีกว่าเนาะสามเดือนเองพันเบาเขาเรียกพันเบา ถ้ามันม่วงมันนั้นจะ พันหนัก โอเคยายขอบคุณครับ
จ้า
ถ้าผ่านมาก็แวะอุดหนุนยายได้ได้นะครับ
ทีรอบนี้ก็
ฮะ
ก็ว่าจะค่อยๆขุดไปทีละห้าสี่ถุงปุ๋ยห้าถุงปุ๋ยแล้วก็พุทราเรามันมีเยอะไง
อ๋อพุทรา
พุทรามันอยู่สามต้นแต่มันดกโอ้โหดงจิกหักเลยอ่ะ
โอ้
มาขายไหนผู้ชายมา
เขามาขายเนี่ยกำลังไปเก็บอยู่เนี่ยนี่เขาจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยสองร้อยสิบผมว่าต้องที่เนี่ย
โอ้ แล้วนานไหมยายกว่าจะมา
ไม่รู้ที่มันไปนานแล้วเนี่ย
<laughs>
จะมา
อยากชิมเหมือนกัน
มันไม่กินเลยเนี่ยเมื่อคืนที่บ้านเอาไป
พุทรา ฉีดยาไหมยาย ฉีดยาไหม
ฉีดตั้งแต่ตอนลูกเท่านี้
อ๋อแล้วแล้วเราเราหลังแล้วก็ไม่ฉีดละ
ไม่ฉีดแล้วตอนนี้ไม่ฉีด
อ๋อ
เรา
ฉีดกันแมง
เราก็กินล่ะ
อ๋อ
ที่ตอนลูกน้อยๆยังกินไม่ได้เราก็ฉีดให้มันสักทีสองทีอย่างนี้แหละ
ครับ
ทำอะไรกิน ถ้าไม่ฉีดหนอนมันไม่กินเลย
อ๋อใช่ใช่ใช่ หนอนชอบเลย
หนอน
นี่มีหลายไซส์นะครับ มันแครอทนะครับจะมีตั้งในปุ้นหัวใหญ่สุดนะครับ
กินงานไปสองหัวยังไม่หิว
ร้อยห้าสิบ อันนี้ร้อยสามสิบนะยายเนาะ
ร้อยสามสิบร้อยนึง
ร้อยสามสิบ อันนี้หนึ่งร้อย
นี่แปดสิบ
อ๋อ แล้วลดลงมาแปดสิบบาท
นี่หัวน้อย
หัวน้อย หัวเล็กนะครับ ถ้าซื้อไปทำขนมเนาะ ได้เนาะ ทำแป้งทำขนมเนาะ
อันนั้นเขาจะเอาไปทอด
แปดสิบ หนึ่งร้อย
แล้วเขา
ร้อยสามสิบ ร้อยห้าสิบ
เขาก็เอาไปส่งทีเนี่ยเขารับเราไป ผลเถินเดี๋ยวเขาก็มา
อ๋อ อันนี้คือยายขายราคาส่งเลยเนาะ แล้วเขาก็ไปขาย
ขายราคา ขายราคาตกหมดเลยคนซื้อกินคนซื้อย่อยถุงสองกินขายราคานี้หมด
แล้วเขาก็ไปขายทีนึง อ๋อ
ส่งก็ราคานี้
พ่อค้าแม่ค้าก็รับไปขายอีกทีนึงเนาะ
เออ
อ๋อ
เอาไม่ต้องไปส่งอะไรนักหนานักแบ่งกันกินไป